เราไม่สามารถที่จะควบคุมเซลล์ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางสำนักงานใหญ่เองก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเซลล์แต่ละท่านเนี่ยมี performance เป็นยังไง มีการอู้ไหมวันนี้ทำงานอะไรไหมก็จะทำได้ตรวจสอบติดตามได้นะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกที่ระบบจะทำมาเพื่อจะ แก้ปัญหานี้นะครับ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ Sales และ CRM นะครับ ซึ่งระบบ CRM เนี่ยเป็นระบบที่สำคัญมากก็คือเป็นระบบ Customer Relation Management นะครับ อันนี้เราจะพูดถึง ลูกค้าเจ้าหนึ่งก่อนนะครับของ CT เรา มาดู Business ของเขา ระบบเซลล์ของเขาตอนนี้มันเป็นระบบเซลล์แบบออฟไลน์นะครับออฟไลน์คือเซลล์เดินไปคุยกับลูกค้านะครับ ซึ่งเป็น Business to Business นะครับ แล้วก็ ทำการ แนะนำสินค้า แนะนำโปรโมชั่น แล้วก็จดออเดอร์สินค้าตรงหน้างานก็คือตรงร้านลูกค้า หรืออาจจะโทรคุยกับลูกค้าเป็นออฟไลน์นะครับ อันที่2ก็คือส่วนที่เป็น workflow งานออฟไลน์งานเนี้ย workflow ก็คือว่าด่านที่ 1 ก็คือเซลล์เนี่ย จะทำการขายที่หน้าร้านลูกค้านะครับ ก็คือเดินเข้าไปแนะนำสินค้า แล้วก็จดออเดอร์ แล้วก็คิดเงินคิดราคา กันตรงนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะแจ้งกลับมาที่ back office นะครับ ทีมที่ออฟฟิศของบริษัทบอกว่าเนี่ย ลูกค้ารายนี้ซื้อสินค้านี้นะครับ แล้วก็คิดเป็น มูลค่าเท่าไหร่นะครับ ที่ออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะทำการ ตรวจสอบว่าสิ่งที่เซลล์เนี่ยแจ้งมาในใบออเดอร์สินค้าเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ finance คือฝ่ายการเงินนะครับ ก็จะตรวจสอบดูว่าลูกค้าท่านนี้โอนเงินมาหรือยังนะครับ หรือว่ามีการรูดบัตรเครดิตไหมหรือตีเช็คมาหรือเปล่านะครับ เช็คบิลไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ ไฟแนนซ์ก็ทำหน้าที่ตรวจสอบก่อนที่จะปล่อยออกไป ส่วนต่อไปก็เป็นทีมงาน audit นะครับ audit ก็ทำการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งครับว่าสิ่งที่เซลล์คิดราคา หรือรายการสินค้าหรือโปรโมชั่นทั้งหมดถูกต้องไหมสิ่งที่ back office คิดถูกต้องไหมนะครับ audit ก็ตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าตรวจสอบผ่านแล้วก็จะส่งไปที่คลังสินค้า คลังสินค้านี่มีหน้าที่ปล่อยสินค้าตามรายการที่ลูกค้าสั่งซื้อเพื่อจะส่งมอบก็คือเป็นโลจิสติกนะครับต่อไป แล้วโลจิสติกก็จะส่งออกไปที่ฝั่งของลูกค้านะครับ อันนี้คือ workflow แบบว่าเป็นปกตินะครับ ทีเนี้ยกระบวนการในการเก็บเงินเนี่ยมันมีทั้งหมด3แบบ แบบที่ 1 ก็คือเซลล์ไปรับสินค้าตอนที่จดออเดอร์เลยนะครับ คือถึงหน้าร้านปุ๊บก็โอนเงินกันให้เลย หรือให้เป็นเงินสดเรามา แบบที่ 2 ก็คือเซลล์อะจดรายการเรียบร้อยกลับมาแล้ว ปรากฏว่าก่อนที่ของจะส่งเนี่ยจะต้องวิ่งไปเก็บเงินกับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ และแบบที่ 3 ก็คือ ยังมีลูกค้าแบบเครดิตก็คือส่งของไปเรียบร้อยแล้วของส่งไปถึงแล้ว ตรงเนี้ยทางฝั่งของไฟแนนซ์เขาจะจดยอดเอาไว้นะครับว่าลูกค้ารายเนี้ยเป็นเครดิต เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงกำหนดก็จะตามทวงเงินนะครับ ว่าแบบถึงเวลาที่ต้องจ่ายเงินแล้วนะ ได้เครดิต 30 วันเป็นต้น ก็จะให้เซลล์เนี่ยเป็นคนไปเก็บเงินกับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์เนี่ยจึงทำหน้าที่เป็นคนที่ไปเจอหน้ากับลูกค้านะครับ อันนี้คือ workflow หลักๆของธุรกรรมของเรานะครับ ต่อไปก็คือ pain point หรือสิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ Sales Performance Sales Performance ก็คือเนื่องจากบริษัทเนี่ยมีเซลล์จำนวนมากเกือบเกือบร้อยคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เซลล์จะไปคุยกับลูกค้า หรือเซลล์จะอู้ หรือปิดงานไม่ได้อะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมเซลล์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางสำนักงานใหญ่เองก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเซลล์แต่ละท่านเนี่ยมี performance เป็นยังไง มีการอู้ไหมวันนี้ทำงานอะไรไหมก็จะทำได้ตรวจสอบติดตามได้นะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกที่ระบบจะทำมาเพื่อจะแก้ปัญหานี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือแล้วในระบบปัจจุบัน workflow ปกติเนี่ยมันมีการ rework อยู่ทั้งหมด3ขั้น3งานเลยด้วยกันนะครับ 3 งานนั้นก็คือ 1 เซลล์เนี่ยต้องทำการคิดราคาใช่ไหมครับ พอคิดราคาเสร็จซึ่งแนะนำสินค้าแนะนำโปรโมชั่นมาคิดราคานะครับ พอ back office มาทำเหมือนเดิมครับ ก็ต้องไปดูว่าไอ้สินค้าหรือโปรโมชั่นหรือการคิดราคานั้นถูกต้องไหมก็ต้องมาตรวจอีกทีหนึ่งแล้วพอมาถึงตรง audit audit ก็ต้องมาตรวจอีกที คืองานตรงนี้เป็นงานที่ใช้พลังของสองฝั่งนี้เยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นงานที่ซ้ำซ้อนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าระบบทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาปุ๊บเนี่ยทีมด้านหลังก็จะลดภาระงานลงนะครับ pain point ข้อ 3 ก็คือส่วนที่เรียกว่าเป็นการจัดการเรื่อง Database นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Database ของส่วนที่เป็นลูกค้าคือ Customer ส่วนที่เป็น Product ก็คือสินค้าของเรานะครับ เป็นโปรโมชั่นรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับประวัติการขายต่างๆเนี่ยมันก็จะเก็บลง Database แล้วก็จะทำการประมวลผลด้วยความรวดเร็วนะครับ มีการผิดพลาดที่ต่ำมีการ cross check กันได้นะครับ อย่างเช่นเซลล์ตอนเดินเข้าไปหาลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถที่จะตรวจสอบโปรโมชั่นต่างๆ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงการลงไปในใบออเดอร์เนี่ยโปรโมชั่นมันก็จะเช็คกันเองว่าโปรโมชั่นอันเนี้ยลูกค้าจะได้สิทธิ์อะไรบ้างก็จะกรอกไปได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้น อันที่ 4 ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือการมอนิเตอร์หรือและการ report นะครับคือการรายงานอย่างที่แจ้งไปครับว่าปัญหาข้อ 1 ก็คือ ผู้บริหารไม่สามารถที่จะตรวจสอบ performance ของเซลล์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบตรงนี้ก็จะมีระบบ report ว่าแบบเอ้ยเซลล์คนนี้วันนี้ทำงานอยู่กับลูกค้าคนไหนบ้างนะครับ ก็สามารถทราบแล้วก็รู้ถึงยอดขายว่าสมมุติว่าเซลล์ไปเยี่ยมลูกค้า 10 ครั้ง สำเร็จ 2 ครั้ง ในขณะที่เซลล์อีกท่านหนึ่งอาจจะ 10 ครั้งสำเร็จ 6 ครั้งก็ได้ คือแบบเอ้ยอย่างนี้ว่าเซลล์มีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเนี่ยก็สามารถที่ดูจาก รายงานแล้วการประมวลผลได้นะครับ รวมถึงการมอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้ เราสามารถดูข้อมูลสถิติของการขายของโปรโมชั่นก็ได้ อย่างเช่นฝ่าย marketing เนี่ยอาจจะออกโปรโมชั่นขึ้นมา 1 โปรนะครับ แล้วก็เราเช็คได้ว่าเฮ้ยโปรโมชั่นเนี่ยลูกค้าใช้เยอะนะครับ ในขณะที่อีกโปรหนึ่งลูกค้าใช้น้อย ฝั่งผู้บริหารทางฝั่ง marketing ก็จะได้รู้แล้วว่าแนวทางในการออกโปรโมชั่นจะออกแบบไหน หรือเราจะยิง ad ไปทางโซเชียลเนี่ยเราจะยิงอันเนี้ย มันจะได้ conversion เยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้ เวลาที่เราเช็คเราเช็คไปที่ยอดขายเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องมือในการ monitoring และ report ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะมาแก้ pain point ของเรานะครับ ครับสำหรับ session นี้ก็จะจบเฉพาะใน part ที่เป็นเกี่ยวกับ business แล้วก็ requirement หรือปัญหาที่เราได้รับแจ้งมาเพื่อเตรียมที่จะปรับปรุงต่อไปนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำ solution คือเอ๊ะแล้วเราจะพัฒนาระบบยังไง เราจะสร้าง architecture ของระบบยังไง เพื่อจะมารองรับการแก้ปัญหานี้นะครับ ครับขอบคุณครับ